อือหือ แสบตาว่ะ เฮ้ยหวัดดี หวัดดี อ๋อแม่งปิดหน้าอีก ประหลาดตัวไอ้สัตว์ อืม
Salam.
ซาลัง
Салам, Коко.
ซาลังซาลังเฮโย ไปไป มอง มีอะไรครับ
Пишпини хавачист?
What we do?
Ба назар мерасад, ки ин тӯр мемонад як лаҳза.
Салам алейкум.
Salam alaikum.
Чӣ чизае аст?
How are you? I'm fine, thank you. And you? Okay, ready.
Салам дар анҷо.
Ready.
Салам.
Hey yo. <laughs> Salam hey yo. อะไรเนี่ย เด็กแรปเหรอ โยโย่ เอา มีอะไรในตัวไหมวะ ขี่รถดีกว่านะครับ เฮ้ย มอไซค์ ชนแม่ง เอาหลบได้ เอาใหม่นะครับ เฮ้ย อืมเอาแม่งไม่ชนอีก เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวมันเลี้ยวเว้ยมันเลี้ยวเว้ยมันเลี้ยวเว้ย แน่มึงเดินแน่
Салом дар он ҷо.
เอาหวัดดีกูเหรอ เอาไม่ได้ดีกว่าอือชน ฮ่าฮ่า ไปไหนลุง ไหนวะ
Salam.
เหี้ยอะไรเนี่ย ขโมยรถแม่ง เป็นประเทศที่สามารถขโมยรถเอ้าแม่งติดเสา ประเทศประเทศนี้เป็นประเทศที่สามารถขโมยรถได้อย่างง่ายได้นะครับ แม่งรถจอดเต็มเมืองเลยสัตว์ ขี่เล่นก่อน เราเจอ airfield โอ้ขี่ไปด้านนี้ดีกว่า วินวินดินเวียนศีรษะ โอ้ยโอ้ย ตาตา โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยมีรถอยู่ด้านนอก ชุดกูนี่มันเหี้ยมากดูหน้ามันเลย หน้าทำไมวะ ขี่ช้า โอ้ยโอ้ย เอามา กูว่ากูวิ่งเอาไม่ยังเร็วกันเยอะ นี่ไงรถที่เราต้องการนะครับ และ ฮะ โอ้มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ ล็อกล็อกล็อก ขี่ไปครับ ชนแม่งเลย เฮ้ยคน เฮ้ยหวัดดี อ้าว นอนทำไมยังไม่ดึกยังไม่กลางคืนเลยอ่ะ แม่งตายแล้วนี่หว่า ช่างแม่งครับหนีคดีครับ ใกล้ถึง airfield แล้วครับ จอดรถก่อนครับจอดรถจอดรถ ต้องจอดอย่างเทพๆครับ ชนก่อนนะ <laughs> เพื่อเป็นความสิริมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เออ ดักรถ ไม่ได้ แล้วเพลงมาจากไหนวะ กูไม่ได้เอ้าแล้วกูจะออกไงเนี่ย เออ ไปไปไปเฮ้ยคน เฮ้ยสุเกย เฮ้ย ฉันเคยเป็นทหารอยู่ที่นี่นะ จนกระทั่งธนูปักที่หัวเขา เฮ้ยหวัดดี ทักทายมึงหน่อยเดี๋ยวอ้าววิ่งชนเอ้าเฮ้ยแม่งโปกูจะแจ้ง จี เอ็ม จับมึงมึงโปทะลุกำแพง มึงไล่จับกันอยู่หรอวะ โอ้ เล่นอะไรอยู่เนี่ย เปิดแมปดูก่อน โอเค downtown อยู่ที่ airfield เนี่ย ไป downtown ทำไม อ๋อมันให้เราไปนะครับมันบอกให้ set current task อ๋อมันให้ไปที่จุดนัดพบนี่ไงรถ ไปดิ รถ โอเค แล้วเราต้องขี่ไปทางไหนวะ ถอยหลังกลับเลย นะครับ ขี่บนลาน airfield เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนชนพ่อ มึง ไอ้เหี้ยแม่งขับโคตรยากเลยอ๋อไปไหนเนี่ย นะครับ นี่คือ การขับรถแบบชาวร็อกโดยการเปิดแมปค้างไว้นะครับแล้วก็วิ่งนะครับ เป็นอะไรที่เกียร์นะ นะครับเราชนอะไรไหมครับเอ้าชนว่ะ เหมือนโค่นต้นไม้นั่นไงกูว่าแหละ โห สงครามแน่นอนครับเกิดการ สงครามในสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ใหญ่ดีตีกองประชุมนะครับไม่ใช่ละ อ้าวรถติดครับออกออกไม่ได้เลย เอาชิบหายกูไม่อยากวิ่งนะ ถอยก่อนครับ ขั้นตอนการทำครับแล้วก็พุ่งไปแรงๆอืมแม่งไม่ไปนะครับ โอ้ ช่างแม่ง เอาเก็ตเอาแม่งเลย วิ่งเอาดีกว่า มันก็ไม่ไกลนะแป๊บเดียว วิ่งวิ่งวิ่งรถเสียซากรถเสียซากโคตรเลย ช่างเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เหลือเกินเหมาะแก่การหาปลาเป็นอย่างยิ่ง โลกขนาดนี้แม่น้ำไม่มียังจะหาปลาอีก ผ่านภูเขาลูกสูงชันขนาดนี้ไปแล้วเราก็พบกับสิ่งที่เราใฝ่สลังเฮมีโอด้วยวะเฮ้ยมีโอด้วยใช่เป็นสลังเฮโย โอ้ใช่วะใช่โอ้บ้าน มันก็เกี่ยวจริงๆหมดแล้วเนี่ยใช่ครับ ไม่ค่อยเอ้ย มามามาเออโอ้ยจะที่เอาเลย ปิ๊บ นี่เรามาถึงแล้ว โอ้ไหนว่าจุดพบ มันให้ไปตรงนี้ ยังไงก็จะมีผู้ชายนะครับ แมนแปลว่าผู้ชายนะครับ อ๋อขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ลงไปดิ โอเค เฮ้ยจักรยาน กูหามานะ เอ้า นี่มันที่ที่เรา เอ้ย ไอ้เหี้ย แล้วเรากลับมาที่เดิมนี่หว่า ไอ้เสียด เห็นปะ อุ้ยรถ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  อ้าวรถเสือกไปชนไอ้นั่น เฮ้อ เอออ้าวมันมีคนตายเลย หันหลังกลับไปผลปรากฏว่าแม่ก็ยังยืนเหมือนเดิม เราต้องไปตรงจุดนี้ ดาวเทาสกบาทสักสักกี่บาท ดาวเทาแปลว่าเราจะไปดาวดาวเทา
Salam alaikum. Salam.
มันจะเหมือนกับว่า
Aya khavariku?
เฮ้ย ไอ้นี่หนวดที่ว่า เหมือนกับดาวรถหรือเปล่าวะ อ๋อ นี่ไง กดปั๊บ โอ้มีระเบิด มันจะให้เรามาถล่มเมืองนี้ ใช่ มันให้เรามาถล่มเมืองนี้แน่นอน เราก็ต้องเก็บระเบิดขึ้นมา เฮ้ความชั่วเขาสิงกูแล้ว มึงตายแน่เดี๋ยวโยนคว้างระเบิดไปแล้ว เอ้าโอ้ สองสอง สองสองสองอู้ ฮ่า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  สะใจครับ แค่นั้นแหละครับ ปรากฏว่าอันนี้ครับ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวครับ ตายครับเหี้ยมาก ช่างมันไปหาปืนดีกว่า เฮ้ยไอ้นี่ นอนทำไมอ่ะ มันยังไม่เออ กลางคืนเลย มึงจะนอนทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็อู้นี่ของแท้ มีเออโอ้ยโทษที มีแม็กเดอะกันนอฟแล้วก็ โอ้ย มีแต่แม็กแล้วก็จะเอาปืนมาจากไหน เฮ้ยมันมีระเบิดควันว่ะ นะครับ เฮ้ยเสียงระเบิด เสียงระเบิดขบวนสุดท้าย เอาไม่ใช่เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ต้องวิ่งไปดูแล้ว สารถสอดเห็นครับต้องวิ่งไปดู ผลปรากฏว่า ขุดน้ำมัน เอ้า นั่นไง มีเรื่องอะไรเกิดที่แน่นอนเลย มันปรากฏว่าที่เราโยนระเบิดไปเมื่อกี้นะครับ มันได้ทำให้เกิดการระเบิดของ รถ ซึ่ง แล้วก็โยนหนุกดี ควันระเบิดไปแล้ว เอื้อ